สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศกันดีกว่านะครับ อุตุชี้นะครับว่า สี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศเสี่ยงภัยฝนตกหนักให้ระวัง กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวเนี่ย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ก็คือตอนนี้นะครับพี่น้องก็คืออากาศของบ้านเราเนี่ยก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและอ่าวไทยทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยได้รับฝนภาคเพิ่มมากขึ้นนะฮะฝนตกหนักในบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และว่าฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ตามรายภาคก็จะมีการคาดการณ์สภาพอากาศไว้ดังนี้นะครับพี่น้อง ภาคเหนือเนี่ยเมฆเป็นส่วนมากนะครับ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนตกมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก และกำแพงเพชรนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยเมฆเป็นส่วนมากนะครับ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครราชสีมา และบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง ส่วนภาคกลางก็มีเมฆเป็นส่วนมาก และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เหมือนกัน และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วย บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท นครสวรรค์ และอุทัยธานีนะครับพี่น้อง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ก็บริเวณในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับพี่น้อง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากก็ตกในบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับพี่น้อง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกทะเลอันดามันเนี่ยมีฝนถึงร้อยละเจ็ดสิบมากกว่าเขาเลยนะครับ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะครับพี่น้อง ก็ ทะเลก็จะมีคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ขอให้พี่น้องพี่น้องชาวเรือระมัดระวังด้วย กรุงเทพมหานครนะครับ พี่น้องก็มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่รวมปริมณฑลด้วยนะครับ พี่น้อง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งฮะ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ